หนีมาสวดมนต์เนี่ย หนีมาบันทึก เราบันทึกเรื่องราวทางโลกมาตั้งแต่จำความได้แล้วเนี่ย ไม่เคยพักเลยไม่เคยพักเลยนะเนี่ย นอนก็ยังฝันนะคิดดู ฝันบันทึกก็คือบันทึกนะ ถ้าฝันไม่บันทึกคือไม่ฝัน <laughs> ใช่ไหม ทีนี้เรามา ห่างจากความรู้ทางโลกแล้วเนี่ยมาสวดมนต์ จิตอยู่กับพุทธมนต์ละ จิตอยู่กับจักรพรรดิจิตอยู่กับไตรสรณาคม จิตอยู่กับหลวงปู่ จิตอยู่กับบุญตัวเองที่ทำในอดีตนั่นนะ มันก็จะห่างจากความรู้สึกทางโลกแล้ว ห่างแล้วนะ สวดมนต์น่ะสวดเสร็จ ไม่ใช่ไปไม่สวดต่อนะ สวดเสร็จแล้วไปคุยต่อหรือเล่นโทรศัพท์ต่อคลื่นมันเปลี่ยนนะ ทำไมหลวงปู่ทำไมหลวงพ่อท่าน ให้หลวงตาทำสถานธรรม ไม่ให้ท่านทำอะไร ไม่ให้ทำเลย ให้กินนอนสวดมนต์เพราะเหตุไรเพราะท่านอยากให้เรา มีจิตเป็นคลื่นที่อยู่กับพระ คลื่นอยู่ที่กรรมฐาน พอเราอยู่กับคลื่นของกรรมฐานเนี่ยจิตเราจะสว่าง สว่างตลอดนะ เราไปทางโลกเราก็ไม่ไป แล้วก็กลับมาสวดมนต์ กลับมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกคือเปลี่ยนคลื่นน่ะ เปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนอยู่ตรงนี้แหละ บางวันสวดไม่เพลินเราก็แผ่ เข้าใจไหม <laughs> ไม่เพลินเราก็แผ่ให้ใครก็ได้คนข้างๆก็ได้ไอ้ยายคนนี้เสียงดังไว้แผ่มันหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่ไปโกรธเขานะ <laughs> แผ่ <laughs> ขอให้เสียงหวานนะจ๊ะอนาคตว่างั้นนะ ประมาณนั้นนะคือการแผ่ ให้ญาติก็ได้แผ่ใครก็ได้ที่เราจำได้อะ แล้วก็กลับมาสวดใหม่ มาพิจารณาใหม่ บันทึกบุญใหม่เคยทำบุญอะไรไว้ ข้างหน้าจะทำอะไร อยู่กับบุญนี่แหละจิตอยู่กับบุญวนเวียนวนเวียนอยู่แถวเนี้ย ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนนี่แหละอยู่เนี้ย กินนอนสวดมนต์เนี่ย ห่างมาจากทางโลกคลื่นโลกเนี่ยไม่รับเลย โทรศัพท์ก็ เล่นเป็นบางครั้ง มีธุระก็ค่อยเปิด ไม่มีก็อย่าไปเปิดประมาณนั้นแหละ ก็คงใช้เวลาไม่นานหรอก จิตเราก็อยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ในตรงนั้นน่ะ มันมีโลกธรรมด้วยนะ อย่างจักรพรรดิเนี่ยเอาอย่างหลวงพ่อเนี่ย ท่านยังไม่ได้รวมไง มันก็อยู่ตามรูปลักษณ์ของท่านน่ะเวียนไปอยู่ในคอแล้วแหละ กำลังจักรพรรดิเหมือนกัน มันก็อยู่ตามรูปลักษณ์ของจักรพรรดิทั่วไปที่เราสร้าง ทีนี้เราสวดมนต์มันก็ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างมันก็แผ่ให้โลกวิญญาณแถวนั้น โดยตรง มีมนุษย์บางคนที่เข้าใจ ถ้าเข้าใจเขาก็จะ ในเวลาเขาจะกำพระแล้วก็จะสวด เอาคลื่นพลังงานที่พร้อมกันเนี่ย ไม่รู้ว่าตั้งแต่6 โมงถึง7 โมง 10 โมง 11 โมงบ่ายโมงถึงบ่าย 2บ่าย 3 โมงครึ่งถึงบ่าย 4 โมงครึ่ง เนี่ย6 โมงถึงทุ่ม2 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งประมาณเนี่ย เขาจะกำพระแล้วก็สวดในใจเขาอยู่ที่ไหนก็สวด ทีนี้เวลาเขาสวดมันก็ไปตามคลื่นที่เราสวดพร้อมกันเนี่ย เราก็จะมีเพื่อนนะตอนเนี้ย เพื่อนเป็นคนด้วยนะฮะ เพื่อนเป็นวิญญาณด้วยนะฮะเนี่ย เพิ่มขึ้นตลอดนะฮะ พอสรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณโอปาติกะมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกในสังสารวัฏเนี้ย เนี่ยในโลกเนี่ยสามโลกนะ เวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออก <laughs> จำเอาไว้ แล้วโลกนี้ไม่ใช่ของใครเด้อเอาเป็นของใครเอา พระพุทธเจ้าท่านยังเอาโลกไปไม่ได้นะ ตรัสรู้แล้วท่านก็เอาไปแต่ความรู้สึกท่านก็ทิ้งพลังงานนี้ไว้ ตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้าแล้วคิดดูดิ แล้วเราท่านน่ะ เกิดมาปัจจุบันน่ะมันก็มาจากอดีตใช่ไหมล่ะ อดีตเราเนี่ยคือปัจจุบัน การกระทำปัจจุบันคืออนาคต อย่าไปย้อนอดีต คนที่มีความทุกข์ในอดีตน่ะตัดมันไปเลย ทิ้ง หลวงตาทิ้งมาแล้วหลวงพ่อให้ทิ้งทิ้ง ทิ้งเลยไปสนใจ ทิ้งลูกทิ้งผัวทิ้งเมียทิ้ง <laughs> ทิ้งมรดกให้หมด <laughs> เอาเก็บไว้ <laughs> มาสวดมนต์เนี่ยอยู่กับพุทธมนต์เนี่ยอยู่กับหลวงปู่เนี่ย ดูที่ว่าจะ ชีวิตจะรอดไหม รอดยังไงก็รอด ไม่มีอะไรนะมีอาหารก็อยู่ได้ตลอดชีวิตแล้ว เนี่ยอย่างอาหารเราเนี่ย พรีเมียมนะเนี่ย พรีเมียมนะ ไม่จับฉ่ายกับไข่พะโล้ <laughs> ถ้าท่านกินทุกวันเนี่ย ท่านก็จะชินน่ะ <laughs> ในอนาคตข้างหน้าท่านก็จะรู้เลยไอ้วันนี้อร่อยดีวันนี้ไม่อร่อยพรุ่งนี้อะไรต่างๆรสท่านก็จะ ไม่ติดแล้วล่ะในรถอ่ะ เพราะมันรสมันก็คล้ายๆกันน่ะจับฉ่ายไอ้ไข่พะโล้เนี่ย <laughs> แต่บางวันเขาก็จะมีอาหารเสริม เขามีบางคนทำบุญเขาจะมี <laughs> ประมาณนี้แหละเพราะนั้น ท่านให้เราฝึกเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อเตรียมตัวที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดท่านรู้หรือเปล่าว่าท่านฝึกไว้เนี่ย อดีตท่านมานะฮะ อดีตที่ท่านฝึกไว้บางคนมานะฮะเพราะปัจจุบันมันดึงอดีต อดีตที่ดีนะพูดถึง อดีตที่เคยฝึก ไว้ เคยอธิษฐานไว้ เคยทำไว้นั่นแหละเหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่แหละ ท่านเห็นท่านจึงดึงอดีตได้ถ้าท่านไม่เห็นท่านก็ไป ปัจจุบันเลย นี้ท่านเห็นคนเกิดแก่เจ็บตายนักบวชนะ ท่านเห็นแล้วท่านก็ กลับมาท่านก็นึกเห็นแล้วนึกเนี่ยนึกมันก็ย้อนนะ ย้อนอดีต ย้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆท่านก็เลย ไม่ได้เป็นจักรพรรดิ <laughs> ท่านก็เลยบวชเป็นพุทธะประมาณนั้นนะ ถ้าท่านไม่บวชท่านก็เป็นจักรพรรดินะ เพราะฉะนั้นจักรพรรดิมันไม่ใช่ของใคร เป็นของมนุษย์ทุกคนนะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ของใครเป็นของมนุษย์ทุกคน ไม่ต้องตื่นเต้นเนี่ย ใครจะอยากดีมีจนมีใหญ่ขนาดไหนไม่ไปตื่นเต้น มันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรานี่แหละไม่ได้ไปไหน ใช่ไหม อย่าไปติดท่านบอก